สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ สำหรับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ในการส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทย และสมุนไพรไทยให้ได้มาตรฐาน มีการศึกษาวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์รองรับ เพื่อเป็นทางเลือกในการใช้บริการสุขภาพของประชาชน รวมทั้งยังมีการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแพทย์ทางเลือกอื่น ๆ อาทิ ศาสตร์การฝังเข็ม การจัดกระดูก เป็นต้น
ซึ่งตอนนี้เรามียาสมุนไพรทั้งยาเดี่ยวและยาตำรับ บรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ เพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วยถึง เจ็ดสิบสี่ รายการ แล้วยังมีโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสาน ที่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านนี้ อยู่ในกรุงเทพมหานคร คือที่ยศเสนี่เองครับ และในส่วนของจังหวัดต่างๆนะครับ เราก็ได้มีการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย ในแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศเลย ให้การรักษาพยาบาล ส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ เรียกได้ว่าครบวงจร ไม่น้อยหน้าไปกว่าคนในกรุงเทพเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกแห่งนี้ ก็ได้จัดให้มีสถานพยาบาลไว้สำหรับให้บริการประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกระทรวงสาธารณสุข ด้วยแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์ ตลอดจนผู้ช่วยแพทย์แผนไทยมืออาชีพ ซึ่งประชาชนก็สามารถมารับบริการได้ทุกวันในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
และอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นั่นก็คือการรวบรวม อนุรักษ์ และคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน ตลอดจนสมุนไพรไทย ให้เป็นสมบัติของชาติไทย และนำมาใช้ประโยชน์เพื่อคนในชาติครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าภูมิปัญญาและศาสตร์การแพทย์แผนไทย รวมทั้งการแพทย์ทางเลือก ที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์วิจัยจากที่นี่ มีคุณภาพและมาตรฐานเพียงพอที่จะเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกคนค่ะ